แม่อุรากำลังรดน้ำต้นไม้ในสวน แสงเช้าลมโชยสาดลงบนผิวเนียนเรียบ มือเรียวยาวค่อยๆขยับ ชุดเสื้อยืดสีซีดกับกางเกงผ้าสบายๆทำให้เห็นรูปร่างสมส่วนที่สวยงาม แต่สายตาของเธอกลับเต็มไปด้วยความเหงาเดียวดาย ผมดำยาวปลิวตามลม ใบหน้าเรียบง่ายแต่มีเสน่ห์แบบผู้หญิงวัยกลางคนที่ยังคงสง่างาม มะนาวลูกสาวเดินเข้ามา รอยยิ้มสดใสเปล่งประกาย ใบหน้าสวยหวานผิวเนียนขนตางอนเด้ง ทำให้ใครเห็นก็อดยิ้มตามไม่ได้ ผมดำสั้นมัดหางม้าเสื้อยืดลายดอกไม้กางเกงยีนรัดรูป แม่จ๋าพรุ่งนี้พี่เกรียงไกรจะมาอยู่บ้านเราแล้วนะแม่ แถมจะมาเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ตรงหน้าบ้าน แม่ดูทำเล